มาครับวันนี้พาชม โกเบ เอส เค หกสิบ ซี แบบจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียว รีวิว ทั้งคันเลย ก็คันนี้ได้ของแถมนะครับ เป็นเกียร์ยางมูลค่า สี่หมื่น บาท และที่สำคัญแถมจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทย ท่านใดซื้อคันนี้คุ้มแน่นอน มาดูที่บุงกีเลยดีกว่าครับผม บุงกีเดิมนะครับ ไม่เคย ใช้งานในประเทศไทย บุงกีสภาพสวยเดิมมีที่ยกของด้านหลังได้ ในส่วนของสลักใช้เป็นสลัก สี่สิบห้า มิล ก็ บุงกีก็สภาพประมาณนี้เลยครับคุณลูกค้า boom arm ยาวสวยนะครับ ตักขึ้นหกล้อได้ มีลายยักษ์ใบพร้อมเลย boom arm ไม่มีฉีกขาดใดๆ มีในส่วนของกาดกันกระบอกไฮดรอลิกมาให้หนึ่งจุดคันนี้ รูปแบบตู้เก๋ง เกียร์ยางอันนี้คือแถมติดตั้งให้ใหม่เรียบร้อยครับคุณลูกค้า สามารถเดินบนท้องถนนได้เลย โดยที่พื้นถนนไม่ชำรุดเสียหายแน่นอน หรือท่านใดที่ไม่ได้ใช้นะครับ ก็สามารถถอดเก็บได้ เวลาใช้ก็สามารถเอามาใส่คืนได้เลย ถอดน็อตแค่สี่ตัวเองนะครับ ต่อหนึ่งก้อนเอง ช่วงล่างสภาพสวยนะครับ ตู้เก๋งภายในก็ กว้างขวางนะครับ control ขับนิ่มขับง่าย control สั่งการด้วยระบบน้ำมันแล้วนะครับ ซ้ายขวา ตัวเดินอยู่ทางด้านหน้า หน้าปัดหน้าจอขวามือของคนขับ การขึ้นก็สะดวกสบายนะครับ มีที่จับให้ไว้สำหรับรองรับจับขึ้นได้เลย เบาะขนาดใหญ่นั่งสบาย ตัวบังคับคันโยกต่างๆ คันเร่งอยู่ทางด้านขวามือก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับผม การใช้งานของคันนี้ ขนาด หก ตันได้ออปชั่นแบบนี้ถือว่าคุ้มมากครับผม บอดี้นะครับ สวยเดิมมีรูระบายอากาศทางด้านหลัง โลโก้เดิมโกเบลโก้ท่อไอเสียคันนี้ติดตั้งไว้ทางด้านล่าง ใบดันความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรเก้าสิบห้าเซน ความกว้างเท่ากับตัวล้อแท็กเลย เครื่องคันนี้มาในรูปแบบเครื่องสี่สูบหัวฉีดระบบไดเรกเป็นเครื่องเดิมปั๊มเดิมเป็นปั๊มรูปแบบปั๊มนิ้วนะครับผม ก็ดูแลง่ายนะครับผม ด้านขวาเป็นถังไฮดรอลิกถังน้ำมันดีเซลอยู่ติดกัน ด้านข้างก็โลโก้ เอส เค หกสิบ ซี ก็เป็นชื่อรุ่นของเขานั่นเอง แบตเตอรี่เป็นแบตลูกเดียวครับผม ช่วงล่างสวยทั้งสองข้าง นี่เลยครับตัวเดินเดิม คันนี้ท่านใดมองหารถไซส์หกตัน ของแถมจัดเต็มมีแถมเกียร์ยางให้ สี่หมื่น แล้วก็แถมจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยครับ ลูกค้าคันนี้ผมขายให้ลูกค้าเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ถ้าได้สนใจสามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ พานทองชลบุรี หรือไม่สะดวกมาดูสินค้ายังไงอยากดูรูปภาพวิดีโอการทดลองขับ หรืออยากวิดีโอคอลดูรถก็สามารถโทรสอบถามฝ่ายขายได้ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ เราพร้อมและยินดีบริการลูกค้าทุกท่านทุกวันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ